สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาโพสต์แบบสไตล์ blog diary นะครับ blog diary นี่ก็เป็นสไตล์การเขียนแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมในช่วงก่อน YouTube รุ่งเรืองนะฮะ ก่อนที่จะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์เว็บบอร์ด แล้วก็มาสู่เว็บบล็อกนะครับ เว็บบล็อกก็จะเป็นการเหมือนกับการเขียนไดอารี่ลงสมุดนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากการเขียนไดอารี่ลงสมุดมาเป็นการเขียนลงในเน็ตนะครับ ซึ่งก็สามารถอบอกเล่าความในใจความรู้สึกให้กับคนที่ได้มาอ่านนะครับ ได้ความรู้สึกเหมือนกับเราเขียนไดอารี่นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยแบบบล็อกบล็อกแล้วกันนะฮะ บี แอล โอ จี บล็อกนะครับ ก่อนที่จะเป็นบล็อกแบบสมัยนี้นะครับ สมัยนี้ก็จะเป็นบล็อกนะฮะ จะมีการตัดต่อนู่นนี่นั่นนะครับ ส่วนการบล็อกเนี่ย การเขียนบล็อกเนี่ย บี แอล โอ จี บล็อกเนี่ย ก็จะเป็นการเล่าเรื่องแบบสบายๆ เรียบง่ายนะครับ ไม่มีสีสัน ไม่ฉูดฉาด แนบรูปแนบอะไรกันได้นะครับ วันนี้วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เป็นช่วงกลางปี วันนี้ฝนตกหนักช่วงกลางวันนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะหม่นหมองนะครับ ในความรู้สึกนะฮะ รู้สึก วันนี้รู้สึกอะไร รู้สึกหิว รู้สึกเหงา รู้สึกอ้างว้าง รู้สึกเหนื่อย แล้วก็รู้สึกเหงานิดๆ รู้สึกเพลียนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง โพสต์โควิดนะครับ เป็นช่วง โควิดกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่าสถานการณ์รอบๆรวมๆนั้นยังไม่ดูดีขึ้นเท่าไหร่นะฮะ ก็อย่างที่ทราบนะครับ เศรษฐกิจเราก็ไม่ค่อยดีนะครับ แน่นอนว่าการทำงานที่มีผลกระทบจากโควิดนะครับ การทำงานในสายงานท่องเที่ยวนะฮะ สายการบริการนะครับ ที่มี อ่า จริงๆแล้วทุกทุกสายงานช่วงนี้ได้รับผลกระทบจากโควิดกันทั้งนั้นนะครับ ทุกคนหลายๆคนเลยที่มีรายได้ลดลงนะครับ มีภาระรายจ่ายเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่ามีราย มีราย อ่า มีรายจ่ายเหมือนเดิม แต่มีรายรับน้อยลงนะครับ แล้วไงล่ะทีนี้ เราก็ต้องพยายามหาทางที่จะหมุนเงิน พยายามหาทางที่จะเอาจุดนู้นมาโปะจุดนี้ จุดนี้มาโปะจุดนั้น หรือพยายามหาทางลดรายจ่ายนะครับ แล้วก็การลดรายจ่ายของเรานั้นน่ะ ก็ต้องอยู่ในขอบเขต แล้วก็อยู่ในลิมิตที่ทำให้ชีวิตของเราดำเนินต่อไปได้ตามอัตภาพนะครับ หลายๆคนก็อึดอัดในช่วงนี้นะฮะ บอกเลยครับ ช่อง ช่องนี้ไม่บันเทิงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าได้ติดตามจากใน channel เราจะทราบว่าเจ้าของบล็อก เจ้าของ channel ไม่ใช่คนตลก ไม่ใช่คนบันเทิงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คาดหวังเข้ามาฟังเรื่องราวสนุกๆ ก็อาจจะผิดหวังไปบ้างนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ไม่ได้หวังจะให้ช่องเราสนุก แต่ก็หวังจะให้ หลายๆท่าน เข้ามาดูช่องเราแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ หรือว่ามีความน่าสนใจมีความน่าติดตามอยู่บ้างนะครับ ก็วันนี้ เอาบูเอโน่มากางนะครับ จะบอกว่า ก็รู้สึกเสียใจอยู่บ้างนะครับ เพราะว่า ช็อกโกแลต Kinder Bueno เนี่ยเป็นช็อกโกแลตที่ที่บ้านนี้โปรดปรานมากนะครับ Kinder Bueno นะครับจะเห็นเป็นช็อกโกแลต ไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนทำที่ไหนนะครับตอนช่วงหลังๆนี้ทำที่โปแลนด์นะครับ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับเซเว่นก็จะมีขายอยู่นะครับ ตามโลตัสตามห้างค้าปลีกครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแพ็คหนึ่งมีเป็นคู่ๆเนี่ย ก็ประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก บาทราวๆนี้นะครับ ถ้าเป็นแพ็คอย่างนี้มาเป็นแพ็คอย่างนี้เลยนะครับ เคยเห็นแต่ที่เมืองนอกนะครับ แล้วก็เคยเห็นตามดิวตี้ฟรีนะครับ King Power อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตามสนามบินนะฮะ ตามสนามบิน ตามร้านค้าที่เป็นห้างใหญ่ๆของต่างประเทศจะเห็นอยู่ ราคาก็เฉลี่ยประมาณ สามร้อยถึงสามถึงสี่ร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้ พอดีเราซื้อมาในราคาพิเศษนะครับ พอดีมันใกล้หมดอายุนะฮะ กินได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แต่จริงๆกินกันอาทิตย์เดียวก็หมดแล้ว นะฮะ ช็อกโกแลตตัวเนี้ยที่บ้านชอบมาก ทั้งมูวี่ออสการ์คุณแม่คุณพ่อชอบหมดทุกคนเลยนะครับ ก็ซื้อมาเพื่อเอาอกเอาใจนะครับ จากแต่ราคาก็ลดเยอะเนาะ แล้วข้างนอกเนี่ยถ้าเป็นแพ็คสามเคยเห็นแพ็คสามที่ราคาถูกๆหน่อยก็ประมาณ เก้าสิบ บาท ก็จะเฉลี่ยตกอะไรประมาณ สามสิบ บาทนะครับ ถือว่าถูกแล้ว แต่แพ็คนี้ได้มาในราคา ไม่อยากบอกเลย หนึ่งร้อย บาทครับ หนึ่งร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงที่สามารถซื้อได้นะฮะ เอามาเพื่อให้เป็นของขวัญของรางวัลกับเด็กๆกับคุณแม่ แต่ดูเหมือนว่า เดี๋ยวนี้เราใช้จ่ายกัน มากเกินไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ เราซื้อหาเราหานู่นหานี่หานั่นมา พอมีอย่างนี้เขาก็จะอยากได้เพิ่มอย่างนั้น พอซื้อ Oppo ให้ก็อยากจะได้ iPhone อย่างเงี้ย อ่า ลูกสาวเขาก็เริ่มโตแล้ว เขาก็อยากได้ iPhone อยากได้ตู้ปลาใหญ่ๆ อยากได้นู่นนี่นั่น คนเล็กเขาก็จะอยากได้นู่นนี่นั่น แต่ว่าก็ไม่ได้ดูว่าสถานการณ์ตอนนี้ รายจ่ายเราลดไปประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองคิดดูแล้วกัน อ่ะ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เคยได้ร้อย ตอนนี้เหลือแค่ สามสิบ บาท สามสิบห้า บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาระที่ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่ ก็รู้สึก บางทีก็รู้สึกช็อตๆเหมือนกันนะ รู้สึกแบบท้อๆเหมือนกัน แต่ก็คืออย่างที่ว่าชีวิตก็คือชีวิตนั่นแหละ เราบ่นได้แต่บ่นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านั้น ถามว่ามีช่องทางที่จะทำอย่างอื่นไหม จะไปค้าขายออนไลน์ ก็ไม่ค่อยถนัด แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็มาหันมาค้าขายออนไลน์กันเยอะนะครับ ก็เลยไม่รู้จะ เข้าทางช่องไหน ช่องไหนดีนะครับ หลายๆคนที่ทำงานก็ หารายได้เสริมด้วยการ ทำอย่างอื่น ค้าขายออนไลน์บ้าง ขายตรงบ้างนะฮะ บางท่านก็ไปเล่นหุ้นหลายๆท่านเลยที่เล่นหุ้นนะครับ ก็สารภาพตรงๆนะครับ เรื่องเล่นหุ้นนี่ผมไม่ถนัดเลย แล้วก็คิดว่าเป็นความเสี่ยงที่มากเกินไป เพราะส่วนตัวเล่นกองทุนรวมแล้วก็ยังขาดทุนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย แต่ถ้าไปเล่นหุ้นแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีความรู้จริงนะฮะ มันมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ ก็เลยคิดว่าถ้าทำอะไรที่เราไม่ถนัด ก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำ รู้สึกว่าไม่อยากเสี่ยง เพราะว่าเราไม่มีเงิน การเล่นหุ้นต้องมีเงินเย็นครับ ต้องมีเงินที่นิ่งๆ เงินก้อนที่เราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องรีบหมุน ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องร้อนรน ไม่ต้องแบบชักเข้าชักออกเร็วอะ นึกออกไหมฮะ เพราะว่าถ้าเล่นหุ้นผมก็คิดว่าไม่ ไม่อยากเล่นหุ้นระยะสั้น มันค่อนข้างเสี่ยง ทีนี้ ฉันจะเอาเงินเย็น ตอนนี้เงินกู้ก็มีหนี้สินอยู่ประมาณ เจ็ดแสน หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน ประมาณนี้ ประมาณ เจ็ดแสน เนาะ เรามีหนี้สินต้องหาทางมาเคลียร์ภายในระยะเวลา สามสี่ ปีนี้ ซึ่งบอกเลยว่า สามสี่ ปีที่จะถึงข้างหน้า ที่จะเข้ามาข้างหน้าเนี่ย จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับ การท่องเที่ยว การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็ต้องต้องลดลง อาจจะต้องควบคุมเรื่องของของกินของใช้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นล็อตสุดท้ายที่เราซื้อมา นี่ไม่ใช่แค่บัวโน่นะครับ ยังมีพวกกิลเลียน มีพวกช็อกโกแลตชุดอื่นๆ ที่มันลดราคานะครับ ก็เห็นว่ามันถูกก็เลยซื้อมานะฮะ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่ เขาเรียกว่าอะไร มาตรการช่วยโควิด ของธนาคารที่จะแบบหยุดชำระหนี้หยุดนู่นนี่นั่น ก็เริ่มจะหมดแล้ว เดือนหน้าก็จะเริ่มมีต้องจ่ายแบงค์นู่นแบงค์นี้ละ แล้วก็ถัดไปเดือนประมาณกรกฎาคมสิงหาก็ต้องจ่ายเต็มจำนวนนะครับ ก็ต้องหาทางมาจ่ายเดือนละประมาณ สามหมื่น ขั้นต่ำนะครับ แบบขั้นต่ำ ก็ยังคิดอยู่เลยว่ารายได้จะพอที่จะมาจ่ายหรือเปล่า ถ้าไม่จ่ายก็ต้องเอาต้องกู้มาหมุนไหม ไหนจะค่าประกันที่จะเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ ไหนจะเปิดเทอม ค่าเรียนพิเศษ ค่ากิน ค่า ค่ากิน ค่าใช้ สารพัดเลยเนาะ ก็มานั่งคิดอยู่ ก็ถามว่าเครียดไหม เครียดนะ ใคร ใครไม่เครียดบ้างครับช่วงนี้ผมว่าเครียดทุกคนแหละ เครียดมากเครียดน้อย คนที่ไม่เครียดก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รับผลกระทบ อย่างเช่น คนที่ทำงานสายข้าราชการ หรือว่าทำสายที่แบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเลขท่องเที่ยวเลย หรือคือมีเงินเดือนที่ฟิกตายตัว มีรายได้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับผู้คน เป็นงานออฟฟิศนะฮะ บริษัทไม่ได้ข้องเกี่ยวกับธุรกิจที่เงินไม่โฟลว์อะนะฮะ ไม่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยว ไม่เกี่ยวกับสายงานบริการ ก็อาจจะไม่ไม่มีผลกระทบนะฮะ แต่คิดว่าส่วนใหญ่ก็กระทบกันไม่มากก็น้อย อย่างช่วงที่ต้องปิดมา work from home เนี่ย มันก็คงลำบากกันทั่วๆหน้าอยู่ การเดินทางไปไหนมาไหนก็ลำบากนะ ก็ยังเห็นอยู่ ถ้าคุณมี ถ้าคุณมีรถส่วนตัวอย่างนี้ทุกคนก็ใครก็อยากมีรถส่วนตัวเนาะ เพราะว่าอะไรขึ้นรถสาธารณะคุณต้องมานั่งใส่แมสต้องมานู่นนี่นั่นรอคนรอรถรถวิ่งช้าอึดอัดต้องมีนั่งที่เว้นที่ต้องมาใส่แมสตลอดทางอึดอัดไหมครับอึดอัดนะซึ่งซึ่ง หลายประเทศข้างนอกอเมริกาที่เขาติดเยอะหรือแม้แต่เวียดนามที่เขาหายติดแล้วเขามาใช้วิธีวิถีชีวิตแบบ New Normal เขาก็ไม่ต้องมานั่งใส่แมสมันต้องมานั่ง กลัวอะไรกับเรื่องที่มันแบบ เรื่องที่มันอยู่ในรอบตัวเราอ่ะมันเป็นเชื้อโรคก็จริงเป็นเชื้อไวรัสก็จริงมันเป็นมันก็คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนั่นแหละครับ ถามว่าน่ากลัวไหม ถ้าคุณแข็งแรง ถ้าคุณรู้จักอยู่กับธรรมชาติ ผมก็คิดว่ามันไม่น่ากลัวแต่คุณกลัวเพราะคุณไม่รู้คุณกลัวเพราะว่าเขาสั่งให้คุณกลัว คุณกลัวเพราะสังคมทำให้คุณกลัว คุณกลัวเพราะคุณต้อง กลัวคนอื่นจะรังเกียจกลัวคนอื่นจะจะต่อว่ากลัวคนอื่นจะทำร้ายกลัวคนอื่นจะมองด้วยสายตาไม่ดี มันคือมาจากความกลัวนะครับมันไม่ได้มาจากเชื้อโรค เชื้อโรคทำอะไรคุณได้หรือเปล่า ตอนนี้สิ่งที่เชื้อโรคทำอ่ะคือทำลายความเชื่อมั่น ทำลายความเป็นคน ทำลายวิถีชีวิต เชื้อโรคทำลายหรือคนสั่งให้คุณกลัวเชื้อโรคคนสั่งให้คุณทำลายวิถีชีวิตแบบเดิมๆอย่างที่บอก ทุกอย่างมันสามารถ ควบคุมได้มันเปลี่ยนแปลงได้ด้วยคน วิถีประเพณี ก็สามารถยกเลิกได้ด้วยคำสั่งด้วยคนถูกไหมฮะ แต่บางกฎหมายดันบอกว่า ให้เอาประเพณีเป็นที่ตั้งให้เอาจารีตมาเป็นที่นั่งที่ตั้งก็แปลกๆดีเหมือนกันทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คนอย่างที่ทราบอย่างที่บอกไปนะครับ คนทำทำได้ทุกอย่างครับ และอะไรที่ควบคุมคนได้คำสั่งเหรอครับ อย่างที่บอก Kinder Bueno อร่อย ข้างในอ่ะ มันจะเป็นช็อกโกแลตเหลวๆ เคลือบคล้ายๆเวเฟอร์ เคลือบด้วยช็อกโกแลตกรอบๆอะครับ อร่อยจริง ความอร่อยเนี่ย มันเยียวยาได้ทุกสิ่งนะครับ ความเครียดเราจะลดลง ความหิวถูกผ่อนบรรเทานะครับ มันมีความหวานที่ ไม่มากไม่น้อยเกินไป นะครับ มันมีความกรอบ ที่นุ่ม ที่แบบกำลังพอดีอ่ะ ก็ไม่ถูกอ่ะ ถามว่าแพงไหม ก็แพงนะ ก็ซื้อราคาเต็มแบบสามสิบหกบาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแพ็คหนึ่งเนี่ยสามสิบหกบาท ก็ถือว่าแพง แล้วก็ซื้อมาในราคาแบบร้อยบาทเงี้ย ก็ไม่แพงนะครับ อืม นี่ก็ คิดเหมือนกันนะ สมัยก่อนที่มันหายากๆอ่ะ เราซื้อมาให้แพ็คหนึ่งอ่ะทุกคนดีใจกันมากดีใจกันมาก แบบว่ามีความสุขที่สุดเลย แต่พอซื้อมาเป็นสิบสิบแพ็ค เขาก็เฉยๆแล้วเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เรา ที่เราต้องหาซื้อมาให้ เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาต้องได้ เป็นเรื่องธรรมดาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาอ่ะมันไม่รู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องหายากอีกต่อไปมันไม่ใช่เรื่องที่แบบพิเศษอีกแล้วนะครับ เวลาคุณรักใครหรือว่า รู้สึกดีกับใครหรือว่าอยากให้เขาได้ดีอ่ะ คุณก็จะหาของหาเงิน หาอะไรสารพัดมาประเคนให้ ยิ่งหามาประเคนให้เท่าไหร่ คนที่ถูกรับอ่ะเขาก็จะไม่รู้สึกอะไรเขาก็รู้สึกน้อยลงน้อยลงน้อยลง จนวันหนึ่งเขาก็ไม่รู้สึกอะไรเลย บางทีก็น่าเศร้านะ อย่างที่บอก คนเราอ่ะ เก็บเงิน ไว้ให้ลูกหลาน เก็บเงินไว้ให้คนที่รัก เก็บข้าวของ สารพัดต่างๆหลายคน เก็บเอาไว้ให้คนอื่น เก็บไว้ให้คนที่เขารักเก็บไว้ให้คนที่อยู่ในครอบครัวเขา แต่เขาไม่ได้หาความสุขเขาไม่ได้หาเงินเก็บไว้ให้ตัวเอง ซื้อของให้ตัวเองเขาไปมัวซื้อของให้คนอื่น เขาไปพยายามทำให้คนอื่นมีความสุขแต่ลืมที่จะให้ความสุขกับตัวเองนี่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วน คนที่มีตังคนที่หาตัง ที่เขา ซื้อความสุขให้ตัวเองด้วยแล้วก็ซื้อความสุขให้คนอื่นด้วยก็อาจจะมี แต่ก็อาจจะน้อยกว่าเพราะว่าการซื้อความสุขให้ตัวเอง คนเรามักจะซื้อหลังจากซื้อความสุขให้คนอื่นอันนี้เป็นเรื่องจริงผมว่านะ หรือว่า คุณรักใครมากกว่ากันคุณรักตัวเองหรือว่าคนอื่น ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่างที่บอก มันก็ไม่ผิดนะที่เราจะรักตัวเองมากกว่าคนอื่นหรือรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง มันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์มันแล้วแต่ชีวิตคนชีวิตใครชีวิตมัน ที่แน่ๆตอนนี้ผมคิดว่า ในเมื่อซื้อมาสิบกว่ากล่องเกินสิบสาม สิบสี่แล้ว จะเก็บไว้สี่กล่องของตัวเอง ส่วนคนอื่นก็ไปแบ่งกันเองแล้วกัน เพราะว่ายังไงอ่ะที่ซื้อมาเกินสิบสองกล่องแน่ ซึ่งตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้กินเลยสักกล่อง เนี่ยชิ้นแรกที่ได้กินนะ ชิ้นแรกที่หยิบมากินนะครับ ซึ่งยังไงก็เป็นส่วนของเราอยู่แล้ว สี่อันนี้เป็นของเราแน่นอน นี่ขนาดซื้อมาเองนะเนี่ยเงิน เงินตัวเองยังต้องมาคิดว่าต้องมาแบ่ง ให้ตัวเองเท่านี้ ให้คนอื่นเท่านี้นะ นอกฝนตกฟ้ามืดอยู่ อยากไปหารถไฟนะ แต่คิดไปคิดมา อากาศมันไม่ค่อยน่าไปถ่ายเท่าไหร่ แสงคงไม่มี อยากไปธนาคาร อยากไปจ่ายที่ ยู โอ บี ก็ยังไม่ได้ไป ความรู้สึกขี้เกียจมันมีเยอะเนาะ แล้วก็ อยากไปดูหนัง อยากเอาตั๋วหนังที่เป็น complimentary อ่ะ ที่มัน หมดอายุ จริงๆอ่ะ ได้มาวันที่ สิบเจ็ด มีนา แต่ สิบแปด มีนาเราหนังปิด อยากจะไปถามที่เมเจอร์ว่า เขาจะต่ออายุ complimentary card ให้ไหม ซึ่งเขาน่าจะต่อให้แหละ แต่ก็ต้องไปที่ต้องไปที่เมเจอร์ ซึ่ง ออกไป ฝนตกวันศุกร์ตอนเย็น ความขี้เกียจมีเยอะ วันนี้ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย ข้าวเช้ากินอะไร กินมาม่าสองห่อ กับไข่ดาว กับไข่สองฟอง ใครสนใจถามสักคำไหมว่าเราได้กินอะไรไหม ไม่มี มีใครเดินมานวดไหมตั้งแต่เมื่อคืน นอนหลับสลบตั้งแต่สี่ทุ่ม ตื่นมาเก้าโมงครึ่ง มีใครถามสักคำไหมว่าเหนื่อยไหม มีใครถามสักคำไหมว่าเมื่อยไหม นวดให้ไหม มีใครถามสักคำว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่มีอ่ะ ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ ออกไปถ่ายรถไฟดีกว่า กี่โมงแล้วล่ะ สามโมงครึ่งละไวเนาะวันหยุดเนี่ย วันทำงานก็เหนื่อยเนาะ เงินก็หายาก หายากไม่พอ ยังเหนื่อยกว่าเดิม ทั้งการทำตัว การปฏิบัติตัว ชีวิตความเป็นอยู่ ชีวิตการทำงาน มันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างที่บอก มันไม่ได้ สบายเหมือนก่อน มันไม่ได้ เรียบง่ายเหมือนเมื่อก่อนเนาะ ถ้าคุณ ต้องขึ้นรถสาธารณะ อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นสาธารณะ เพราะว่ายังเป็นช่วงปิดเทอมอยู่ ถ้าเปิดเทอมต้องขึ้นรถสาธารณะ ไหนต้องขึ้นรถ ไหนจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ ไปขึ้นรถตู้ ต้องใส่มาสก์บนรถตู้ รอรถตู้ เดินไปที่ทำงาน เกิดเจอฝนตก เจออะไรอย่างเงี้ย คิดภาพเองแล้วกัน อยากขับรถไปนะ ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง บวกลบนะเฉลี่ย ถ้าขึ้นรถตู้ไป ชั่วโมงครึ่ง กลับอีกชั่วโมงครึ่ง สามชั่วโมง นี่คิดแบบเบสิกที่สุดนะ ไม่คิดว่าถ้าเกิดรถติดเยอะ หรือฝนตกหนักหรืออะไรอย่างนี้นะ หรือรอรถนานนะ อาจจะสองชั่วโมงอัพก็ได้ นี่คือค่าเฉลี่ย ของการเดินทางด้วยรถส่วนตัว หนึ่งชั่วโมง รถตู้ชั่วโมงครึ่ง ค่าเดินทางก็พอกัน ใช้แก๊สบวกลบคูณหาร วันละร้อยนะฮะ คือรถตู้ก็วันละร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ บวกลบคูณหารแล้วไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่รถตู้นั่งไปสบายๆ แต่ว่าช้ากว่า รถส่วนตัว ขับไปเองสบายใจ แต่เมื่อยขาหน่อย เพราะว่า ขับรถเป็นเวลานานๆ มันก็ต้องเมื่อยบ้างนะฮะ บางทีรถติดอะไรเงี้ย ก็เมื่อยขา เพราะว่าเกียร์ธรรมดาไม่ใช่เกียร์ออโต้ นะครับ ก็ คนละแบบ แล้วถามว่าถ้าเกิดเลือกได้นะฮะ ในช่วงโควิดอย่างเงี้ย ขับรถส่วนตัวไปสบายกว่ากันเยอะ อย่างน้อยสบายใจดีกว่าสบายกาย งงไหม คืออย่างน้อยเมื่อย เมื่อยกายอ่ะ แต่สบายใจดีกว่า ดีกว่าสบายกายแต่เหนื่อยใจต้องมานั่งอึดอัด อุดอู้ ใส่แมสปิดหน้ากากหน้าเหนียวโน่นนี่นั่น ทำงานมาก็ปิดหน้ามาทั้งวันแล้วขึ้นรถยังต้องมาปิดหน้าอีก เครียดไหม เครียดดิ เงินก็ได้น้อยลง ชีวิตอยู่ยากขึ้น ใครไม่เครียดบ้าง บ้าเปล่า แต่ว่าอย่างที่บอก คินเดอร์บูเอโน่ช่วยได้ ถ้าคุณได้กินของอร่อย ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตหรืออย่างอื่น มันจะเยียวยาจิตใจคุณได้ อย่างน้อย กายสบายไม่รู้ กายสบายหรือไม่สบายไม่รู้ ใจสบายไม่สบายไม่รู้ แต่ช็อกโกแลต ความหวาน ความกรอบ ความอร่อย อาจจะไม่ใช่คินเดอร์ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ อาจจะเป็นของที่คุณชอบ อาจจะเป็นชาบูชิ อาจจะเป็นหมูกระทะ อาจจะเป็นผลไม้อร่อยๆ อาจจะเป็นของกินที่คุณโปรดปราน ถ้าซื้อได้ก็ซื้อ ถ้าซื้อไม่ได้ก็ลองหาที่มันใกล้เคียงที่สุด แล้วก็ลอง รับประทานมันนะครับ ผมเชื่อว่าการได้ทาน สิ่งที่คุณชอบ การได้สัมผัสสิ่งที่มันอร่อย ยังไงจิตใจก็ดีขึ้นแน่นอน ยังไงความรู้สึก ทางบวก ความรู้สึกเชิงบวก สิ่ง ภายในที่มัน ที่มัน ที่มันกระตุ้นความรู้สึกดีๆอ่ะ มันจะออกมานะครับ แล้วคุณก็อย่างน้อย ความเครียดจะลดลง หรือไม่ลด อย่างน้อยก็ดีขึ้นช่วงสั้นๆแหละ ประมาณนั้น ตกต้องกินเลยมันอร่อย ไม่มีอะไรมาก อร่อยจริง Kinder Bueno แนะนำเลย Kinder Bueno กินแล้วหยุดไม่ได้ เด็กๆบอก กินนี่แทนข้าวก็ยังได้ มันอร่อยจริงแหละ แต่เทียบกันแล้ว ถ้าซื้อเซเว่น หรือร้านทั่วไปที่มันขาย สามสิบห้า บาท ราคาเท่ากับข้าวราดแกงหนึ่งจานเลยนะครับ ที่ร้านป้าอิสลาม ราคาเท่ากับข้าวราดแกงหนึ่งจาน ถามว่าไอ้นี่กับข้าวราดแกงหนึ่งจาน อันไหนมีประโยชน์กว่า แน่นอน ข้าวราดแกงมีประโยชน์กว่า แต่อันนี้กินแล้วสบายใจกว่า ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ทางเลือกนะครับ นานๆทีกินก็ได้ ถ้ากินบ่อยไป มันก็เปลืองเงินนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ก็ลองคิดดู แต่ถ้ามีเงินเหลือๆ ก็ซื้อกินแทนข้าว หรือซื้อเป็นของหวานในบ้าน ก็ดีครับ อร่อยดี ก็บล็อกวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็จะไปรีวิว เส้นทางรถไฟในประเทศไทยต่อ อีกสักคลิปหนึ่ง อยากจะให้มีแสงมากกว่านี้หน่อย อยากจะ รีวิวแบบละเอียดนิดนึงนะฮะ ก็ใครอยากฟังก็ลองฟังกันดู พยายามจะพูดให้มัน smooth ที่สุดละ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ พอมาดูตัวเองในในคลิป ดูตัวเองในทีวีในมือถือ ค่อนข้างรู้สึก ช็อกนิดนึง แล้วก็ผิดหวังหน่อย เพราะว่าคำพูดคำจา หลายๆคำดูแบบ พูดไปได้ยังไง <laughs> ครับผม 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 อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอะไรอย่างเงี้ย แบบ ก็อย่างว่าแหละครับ ผมไม่ใช่คนถนัดพูด อย่างที่เคยบอก ไม่ใช่สายพูดเลย ไม่ใช่นักพูด พูดไม่เก่ง ไม่รู้จะพูดอะไรให้มันบันเทิง ไม่รู้พูดยังไงให้สนุกนะครับ แต่ก็พยายาม พยายามหาเรื่องมาเล่า พยายาม บรรยายความรู้สึกของตัวเองออกมาให้มันเป็นภาพได้ น่าสนใจเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ งั้นก็ขอบคุณที่เข้ามาชมกันสำหรับบล็อกวันนี้ไม่มีอะไรมาก วันที่ ห้า เดือนหก พรุ่งนี้ หก เดือนหก ไม่รู้จะมีอะไรขายขายราคาถูกในออนไลน์หรือเปล่านะครับ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่คนที่ซื้อของออนไลน์อยู่แล้ว แต่ถ้าเข้าไป ในเว็บไซต์ king power online dot com นะครับ ถ้าสนใจไปซื้อของอะไร ก็อย่าลืมใส่รหัสส่วนลด เอส วี สองหนึ่งห้า นะครับ รหัสส่วนลดของ King Power Online เอส วี สองหนึ่งห้า นะครับ ท่านจะได้รับส่วนลดพิเศษอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ บางทีก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับ ก็ อย่าลืมสนับสนุนกันได้นะครับสำหรับสินค้าออนไลน์ของ King Power ไม่มีอะไรมากมายละ ก็ ขอจบ Blog Diary ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับทุกท่าน สวัสดีครับพี่น้องชาวบล็อก